ที่นี่คืออู่ข้าวอู่น้ำของบ้านกาดถี พื้นที่กว่า 1,500 กว่าไร่ มีอ่างเก็บน้ำร่องคลาน คอยหล่อเลี้ยงผืนเกษตรอันกว้างใหญ่ มีเทือกเขาดำทะมึน นอนเหยียดยาว เปรียบมังกรนอนสงบนิ่งทอดยาว อยู่เหนือหมู่บ้านต้นแบบดีเด่นนั่นคือ บ้านกาดถีเหนือ หมู่ที่ 15 ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา บ้านกาดถีเหนือตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของที่ว่าการอำเภอภูกามยาว ระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 17 กิโลเมตร บ้านกาดถีเหนือแยกออกมาจากบ้านกาดถีหมู่ที่ 8 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2542 ณ วันนี้บ้านกาดถีได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่มีการจัดทำแผนชุมชนดีเด่นของอำเภอภูกามยาว และล่าสุดเขาได้รับโล่รางวัลคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกรรมการด้านการบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาอีกด้วย น่ายกย่องชมเชยมากเลย และที่สำคัญก็คือ ที่นี่เขาเข้มแข็ง มีผู้นำชุมชน หรือผู้ใหญ่บ้านเป็นสุภาพสตรีด้วยล่ะ เอาละค่ะ วันนี้ ดิฉันขออาสาพาท่านไปเยี่ยมชุมชนบ้านกาดถีเหนือกันหน่อยละค่ะ
ที่นี่หมู่บ้านกาดถีเหนือหมู่ที่ 15 ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาวนะคะ หมู่บ้านที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งของประชาชน จนได้รับรางวัล แผนพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัดปี 2554 นะคะ และมีแผนชุมชนที่ได้รับรองมาตรฐานแผนปี 554 ที่มีคะแนนสูงสุดระดับอำเภอนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านไปเยี่ยมชม และสิ่งดีๆของหมู่บ้านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้านางนิกรยศก้า ปหลวงบ้านหมู่ที่15บ้านกาถีเหนือตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยาเจ้า บ้านกาถีเหนือหมู่15ได้แยกการปกครองออกจากบ้านกาถีหมู่8เมื่อวันที่1กันยายน2542เจ้า ซึ่งเจ้าเป็นปหลวงบ้านคนที่4จำนวนประชากรนะเจ้า517คนมีประจาย251คน แม่หญิง266คน
พี่น้องบ้านกาดถีเหนือส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าว ปลูกหอม ปลูกกระเทียม เพาะเห็ดฟาง และปลูกแตงโม นอกจากนั้นยังมีอาชีพเสริมคือ การตีมีด ทำดอกไม้จันทน์ เย็บรองเท้า และเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป อันดับแรกนี้เราขอพาท่านไปเยี่ยมชม การผลิตของกลุ่มทำดอกไม้จันทน์กันหน่อยว่า ที่นี่แม่บ้านเขาร่วมกันทำดอกไม้จันทน์เป็นรายได้แก่ครอบครัวอย่างไร
เจ้าสำหรับบ้านกะถีเหนือหมู่15นะเจ้าซึ่งเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าจะมีอาชีพหลากหลายอาชีพ ก็จะมี ตีมีดซึ่งเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนแล้วก็นี่จะมีแหมเป็นอาชีพหนึ่งก็คือทำดอกไม้จันทน์ ซึ่งชุมชนของเฮา คิดว่าการทำดอกไม้จันทน์ก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะเจ้า แล้วทำรายได้ให้กับครัวเรือน ซึ่ง เศษวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆนี่เฮาก็สามารถที่จะ หาได้ในหมู่บ้านเฮา
อาชีพเสริมแม่บ้าน ด้านการจัดทำดอกไม้จันทน์ถือว่าเป็นอาชีพสุจริต สร้างรายได้ให้แก่แม่บ้านได้เป็นอย่างดี วัตถุดิบที่นำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกข้าวโพด ไม้ไผ่ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่า ก็ได้ง่ายในท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าลงทุน 300 บาท สามารถสร้างมูลค่าเป็นดอกไม้จันทน์ขายได้ถึง 3,000 บาททีเดียว และขณะนี้ทางแม่บ้านยังริเริ่มนำเชือกไนล่อนมาถักสานเป็นเครื่องใช้ เช่น ตะกร้าไปตลาด ตะข้องใส่ปลา แทนการใช้ถุงพลาสติก เห็นไหมล่ะคะว่ายังลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกก็คือ อาชีพเสริมที่นี่ นอกจากการทำดอกไม้จันทน์แล้ว ก็ยังมีอาชีพที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง ในชุมชนคือ อาชีพการตีมีดของพ่อบ้าน อาชีพการตัดเย็บรองเท้าผ้า อาชีพการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป การถักสานแหของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ค่ะ ในหมู่บ้านกาดถีนะคะ นอกจากจะทำเกษตรกรรมแล้วนะคะ เขายังมีรายได้เสริมนะคะ ก็คือการทำรองเท้าที่เราใส่อยู่กับบ้านนะคะ เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับสตรีแม่บ้าน หมู่บ้านกาดถีได้มากทีเดียวค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะพาท่านเข้ามาดูกลุ่มที่ทำตีมีดนะคะ ซึ่งเป็นรายได้เสริมของหมู่บ้านถาดถีเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีกลุ่มแรงงานผู้ชายจะมาตีมีดกันที่นี่นะคะ เชิญค่ะ
ชุมชนบ้านกาดถีเหนือ เป็นหมู่บ้านต้นแบบที่มีการจัดทำแผนชุมชนดีเด่นของอำเภอภูกามยาว ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพแผนชุมชนในปี 2554 นี้ ลองไปฟังท่านไกลพิพัฒน์ยศกล้า สมาชิกอบต.พูดถึงกระบวนการจัดทำแผนชุมชนหน่อยนะคะ
ครับสำหรับปัญหา ในด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นด้านสิ่งแวดล้อมนี่ก็เราก็จะเน้นในโครงการของ แหล่งน้ำเพราะว่าแหล่งน้ำนี่คือ หมู่บ้านเรานี่จะเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม นะครับแต่ปัจจุบันนี้คือแหล่งน้ำ หน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำพอใช้หรือว่าในช่วงฤดูฝน บางครั้งฝนไม่ตกนะครับก็เกิด แล้งมาแล้วก็ ข้าวกล้าที่ปลูกไว้ก็เสียหายนะครับในเรื่องด้านสิ่งแวดล้อม ส่วนด้านความมั่นคงนะครับคือความสงบเรียบร้อยอย่างนี้ก็ คือทางเจ้าหน้าที่หรือว่าชรบสตบของเรานี้ก็ยัง ขาดความรู้ในเรื่องกฎหมายต่างๆเวลาจะทำอะไรก็เลย ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของสตบ
จากการบอกเล่าของนายไกลพิพัฒน์ยศกล้า ในกระบวนการจัดทำแผนชุมชนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ทางชุมชน ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่ง จากการสนับสนุนงบประมาณก้อนใหญ่ จากหน่วยงานภาครัฐ มาขุดลอกอ่างเก็บน้ำร่องคลาน ทำให้สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ ในการปลูกข้าวถึงปีละ2 ครั้งทีเดียว เราจึงประทับจับใจมากที่ได้มาเยือนบ้านกาดถีวันนี้ ซึ่งเป็นช่วงฤดูที่ต้นข้าวกำลังงอกงามเขียวขจีสวยงามทีเดียว
จากการจัดทำแผนชุมชนเชิงคุณภาพของบ้านกาดถีเหนือ ได้จัดทำแผนงานโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในประเด็นหนึ่งคือเรื่องการขาดแคลนแหล่งน้ำในการเกษตรนะครับก็ได้ซึ่งได้เสนอโครงการที่เกินขีดความสามารถของหมู่บ้านและชุมชนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งองค์กรปกครองส่วนถิ่นและราชการส่วนกลางนะครับซึ่งกรม ทรัพยากรน้ำกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณเครื่องจักรมาทำการพัฒนาแหล่งน้ำขุดลอดหลงแก้มลิงหรือเรียกว่าแก้มลิงนะครับของบ้านกาดถีเหนือ นะครับซึ่งสามารถเก็บกักน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรเนื้อที่ประมาณ 3,000 กว่าไร่ได้ตลอดทั้งปีครับ
และที่ชุมชนแห่งนี้ ยังได้มีการส่งเสริมครัวเรือนในการเป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย ในพื้นที่บริเวณบ้านจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองเหลือก็นำออกจำหน่ายเป็นรายได้ และยังแบ่งปันให้แก่เพื่อนบ้านใกล้เคียงอีกด้วย และในวันนี้ทางชุมชนยังจัดสถานที่เป็นที่สาธารณะของหมู่บ้าน ที่จะจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน มีกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวและการเลี้ยงกบบริโภคให้ชาวบ้านและเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้วิถีพอเพียงอีกด้วย
ค่ะที่นี่ก็คือกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะคะของแม่บ้านบ้านถาถีนะคะที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนนะคะโดยที่เขาจะมาตัดเย็บใส่กระเป๋าอะไรต่างๆให้สำเร็จรูปแล้วก็ส่งโรงงานที่แม่สายนะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมในกิจการที่นี่ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าชาวหมู่บ้านถาถีมีความเป็นอยู่ดีมีสุขนะคะซึ่งมีโครงการกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในแผนชุมชนสามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพได้อย่างยั่งยืนได้สำหรับวันนี้ดิฉันได้พาท่านมาเยี่ยมชมหมู่บ้านถาถีแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้และขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะที่ให้การต้อนรับคณะของเราเป็นอย่างยิ่งสวัสดีค่ะ
เข้าใจ